ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat แล้ววันนี้เราก็จะมาโชว์ไททันดริลแมนกันนะ นี่ไททันดริลแมน เราไปโชว์กันเลย โอเค ด่านนี้ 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 นี่นี่นี่เอาเลย อันหนึ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมา โอเคมาแล้ว เรื่องโหมดไหนคุณผู้ชม อ๋อ โหมด medium ใช่ไหมโอเค medium ก็โหมด medium โชว์ โชว์ถึง wave ห้าน่าจะได้นะ โชว์ถึง wave ห้า โอเค wave หนึ่ง เร็วๆ ปล่อยให้ตัวมันหลุดไปหน่อยนะ นิดนึง โอเคไหมคุณผู้ชม ต้องไปสนใจมัน ว่า มันไม่รักเรา เขาก็ไม่รักมันอยู่แล้วนะ เราก็ไม่รักเรา ทุกคนไม่มีใครรักเราเลย โอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุด โอเค โอเค อืมอืมยิง ยิง ยิงไป เออ ยิง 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 โอเค ระวังตัวนี้เลย แบกไหวอยู่ โอเค ถึงเว็บที่สี่ เรายังไม่ได้โชว์เลยเนี่ย ยังไม่ได้โชว์เลย เดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวโชว์ถึงเว็บสิบด้วยกัน โอเค หนึ่ง โอเค ไหวไหว โอเค โอเค แล้วก็วางตัวนี้ นี่ ไททันดริลแมนนะ นี่ไง ขั้นหนึ่งไททันดริลแมน damage หนึ่งพันห้าร้อย ระยะยี่สิบ cooldown หนึ่ง โอ้ย หลุดหลุดหลุดเปล่าหลุดเปล่าหลุดเปล่า จะได้วาง โอเค ไม่หลุด เมื่อกี้เกือบหลุด โอเค แล้วก็มาถึง wave ที่เจ็ดแล้วนะ โชว์ถึง wave สิบนะ นี่ โชว์ถึง wave สิบ น่าจะดีอยู่ไอตัวนี้ อ่ะ เฮ้ย หลุดหลุดหลุด หลุดเปล่า หลุด โอเค โอเค เกือบหลุดก็เลยวาง โอเค โอเค ไหวไหว ชิล ระวังหลุดนะ เนี่ยมันมาอีกแล้ว ไอตัวปัญหา ไอตัวปัญหา มันมาอีกแล้ว ตัวปัญหา นี่ อ่ะ โอเค เรามาถึงเวฟที่สิบแล้วนะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ล็อบบี้นะ โอเคไหม ต้องออกเกมหรอก แค่พิมพ์คำนี้ อ่า มาแล้ว เราจะไปดู ดี พี เอส กันนั้น Titan Drill Man Damage หนึ่งพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ระยะ ยี่สิบ ถึง หกสิบ คูลดาวน์ หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง ดี พี เอส หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นห้าพัน ได้ ได้ คนที่ได้ คนที่มีนะ ก็เป็น หกหมื่นสี่พันสองร้อย อ่ะ โอเค เราก็จะมา สุ่มกัน สุ่มตัวนะ สุ่มตัว ก็จะปิดคลิป กันเลย แล้วก็สปอยด้วยนะ มันจะเป็นคลิปอยู่ในสองคลิป มันก็คือ แล้วก็สปอยนะ มีแหลกสปีก ฮาร์ด แหลกฮาร์ด สปีกเกอร์แมน แล้วก็แคมเมล่า คิวเป็ด แคมเมล่าวูแมน มันจริงๆมันมีสี่ตัว แต่ตัวที่สามกับตัวที่สี่ยังไม่เปิดเผยนะ ก็ ลาไปก่อนกับช่อง Salidpowercat ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบาย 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 เอาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย